ขอเจริญพรเช้านี้มองเห็นกุญแจก็นึกถึงคำของท่านผู้รู้ท่านหนึ่งที่ได้กล่าวไว้อาตมาชอบมากๆเลย นะท่านได้บอกไว้ว่าประตูบานใหญ่โน้นนะ นะถึงเป็นประตูเหล็กต่อให้ใช้ค้อนปอนขนาดใหญ่ทุบเข้าไปก็อาจจะไม่สามารถเปิดประตูได้แต่กุญแจดอกเล็กๆเนี่ย สามารถที่จะเปิดประตูได้จริงๆก็เป็นข้อคิดที่ดีนะโยมนะว่าการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดประตูใจของใครเข้าไปได้เนี่ยจะต้องมีหลายๆอย่างที่ลงตัวกันได้มีแนวคิดที่ตรงกันมีทัศนคติที่ตรงกันซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คงจะอุปมาเหมือนกับหยักของกุญแจตัวผู้กับหยักของกุญแจตัวเมียเนี่ยคือลูกกุญแจแม่กุญแจก็จะต้องมีอะไรหลายอย่างที่มันลงตัวกันได้ ซึ่งเป็นการสะสมล้วนๆจะต้องอาศัยการสะสม ถ้าหากว่าบางทีเราเจอคนบางคนทำไมรู้สึกว่าถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคุยอะไรก็รู้สึกว่าเข้าถึงอกถึงใจสามารถที่จะเปิดประตูใจกันง่ายๆ บางครั้งเนี่ยการสะสมหยักและเหลี่ยมการลงตัวทิฏฐิเสมอกัน มีทัศนคติเสมอกันมีศีลเสมอกันมีวิริยะขันติเสมอกันเมื่อสร้างสะสมกันมากี่ภพกี่ชาติมาเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวก็เปิดประตูใจกันได้ แต่สำหรับบางคนที่อาจจะ รู้สึกว่าถูกชะตากับคนคนนี้แต่คนคนนั้นเขายังไม่ถูกชะตากับเราก็อาจจะต้องค่อยๆลบเหลี่ยมลบมุมเพื่อที่จะให้ ไปด้วยกันได้แล้วก็เปิดประตูใจเปิดอาชีพที่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวได้ด้วยดี อย่างเนี้ยเราก็เป็นลักษณะที่ว่าบางที เมื่อ การที่พยายามที่จะจูนกันเจอในชาติปัจจุบันก็ต้องอาศัยความเพียรความเสมอกันหลายๆอย่างทีเดียวแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือบางทีมือที่สามเข้ามาเสี้ยมมาทำให้ จะต้องไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้เปิดประตูใจด้วยกันไปไม่ด้วยกันได้แต่ถ้าคนสองคนเนี่ยพยายามว่ามือที่สามมาก็ดีเหมือนกันมันทำให้เราได้เห็นเหลี่ยมเห็นมุมมันมีเหลี่ยมมีมุมที่เราจะต้องลบกลบเหลี่ยมเพื่อที่จะให้ลงกันได้ยิ่งมากเข้าไปอีก มือที่สามที่มาแบบดีๆมือที่สามที่มาแบบไม่ดีไม่ดีก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งนั้นที่จะสามารถทำให้เราเข้ากันได้ลงกันได้และเปิดประตูใจกันได้แต่ขึ้นอยู่กับว่า จะตั้งใจที่จะลบเหลี่ยมแล้วให้ลงตัวกันเข้ากันให้ได้เพื่อที่จะเปิด อะไรหลายๆอย่างทั้งประตูใจทั้งประตูอาชีพทั้งประตูมิตรสหายทุกอย่างสามารถเปิดได้จริงด้วยความเพียรในปัจจุบันอดีตเจอใครถูกชะตาอย่างนั้นก็ดีไปแล้วก็มาสานต่อในสิ่งที่ดีเป็นกัลยาณมิตรต่อกันไป ฉะนั้นวันนี้กับกุญแจดอกเล็กๆที่มองเห็นเช้านี้ก็เป็นข้อคิดอนุโมทนาขอบใจ ท่านผู้รู้ที่ได้ให้ความรู้ไว้ ขอเจริญพรกับกุญแจทุกดอกในโลก